นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว และเกาหลีใต้ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU เพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านวัฒนธรรมและก็ศิลปะ โดยทั้งสองประเทศจะทำงานร่วมกันเพื่อแลกเปลี่ยนการแสดงศิลปะและวัฒนธรรม การจัดนิทรรศการศิลปะและโครงการศึกษาและการฝึกอบรม MOU ดังกล่าวลงนามโดยท่านศรีพันดอน สิวล่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของสปป.ลาว และท่านนายคิมยองฮัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนในเมืองหลวงของลาว ท่านศรีพันดอนกล่าวครับว่า MOU ดังกล่าวจะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างลาวและก็เกาหลีใต้ ทั้งสองประเทศมีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ยาวนานและอุดมสมบูรณ์ และความร่วมมือด้านวัฒนธรรมและศิลปะจะช่วยส่งเสริมความเข้าใจซึ่งกันและกัน ท่านคิมยองฮันกล่าวครับว่าเกาหลีใต้ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับลาวเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมและศิลปะของทั้งสองประเทศ โดยกล่าวว่าเกาหลีได้มีมรดกทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย ซึ่งรวมถึงดนตรี ศิลปะ และภาพยนตร์ และเกาหลีใต้พร้อมที่จะแบ่งปันมรดกนี้กับลาว ภายใต้ MOU ทั้งสองประเทศจะทำงานร่วมกันในโครงการต่อไปนี้ครับ 1. การแลกเปลี่ยนและการแสดงศิลปะวัฒนธรรม 2. การจัดนิทรรศการศิลปะ 3. โครงการการศึกษาและการฝึกอบรม ทั้งสองประเทศจะจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันเพื่อดำเนินการตาม MOU คณะทำงานจะประชุมกันปีละครั้งเพื่อติดตามความคืบหน้าของความร่วมมือ ความร่วมมือด้านวัฒนธรรมและศิลปะระหว่างลาวและเกาหลีใต้คาดว่าจะช่วยส่งเสริมความเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศ และจะช่วยส่งเสริมสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างประเทศทั้งสองครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์